โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกว่าพรพรรณกดเต็มหลอดถึงขั้นฝรั่งตะลึงเซตบล็อกหงายท้อง ขนลุกพาชนะท็อป4อเมริกาอย่างอินดี้อิกไนท์3-1 เซตคาบ้าน เรียกได้ว่าเป็นแมตช์ดุเดือดแห่งปีนะครับ และก็เป็นการแย่งชิงกับตำแหน่งตัวเซตอันดับ 1 เจออันดับ 2 ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิม คลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลลีกของสหรัฐอเมริกาครับที่เพิ่งจบไปหมาดๆจบไปแบบร้อนๆ กับเกมล่าสุดของ Orlando Valkyries ต้นสังกัดของพรพรรณครับ เจอกับอินดี้อิกไนท์ที่ต้องไปเล่นในเกมเยือน และเกมนี้ความกดดันเนี่ยมีเยอะมากเพราะอินดี้อิกไนท์อยู่อันดับที่ 4 ของตารางส่วน Orlando Valkyries อยู่อันดับที่ 3 ของตารางนะครับก็เหมือนเป็นซุปเปอร์แมตช์เลยครับที่อันดับ 3 กับอันดับ 4 เนี่ยจะมาแย่งชิงพื้นที่เพื่อไปแข่งขันรอบเพลย์ออฟซึ่งตอนนี้ออร์แลนโดเนี่ยผ่านเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับยังเหลือเพียงแค่อินดี้อิกไนท์ที่อาจจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ Orlando Valkyries และก็พรพรรณฟอร์มดีเหลือเกินครับ พาทีมเอาชนะอินดี้อิกไนท์คาบ้าน 3-1 เซตด้วยสกอร์เซตแรกเนี่ย 22 25 25 16 26 24 และก็ 28 26 โดยเฉพาะเซตที่ 4 เนี่ยมันดุเดือดมันสุดยอดมากนะครับ เล่นแต้ม deuce กัน 1-2 ครั้ง double แต้ม deuce แล้วก็เป็นฝั่งของออร์แลนโดที่เอาชนะไปได้ มีเหตุการณ์หลายอย่างที่ต้องพูดถึงครับ <laughs> โดยเฉพาะจังหวะที่ 4 เนี่ย เหมือนว่าจะได้แต้มนะ ทั้งพรพรรณทั้งแคสบาวเนี่ยก็ปล่อยกันแล้วครับ แต่สุดท้ายอินดี้เขางัดบอลขึ้นมา และก็ทำแต้มใส่คืน สุดท้ายเนี่ยต้องมาเล่นกันดิวต่อนะครับ และก็เป็นออร์แลนโดที่มาย่ำแค้นได้สำเร็จเอาชนะไปในเซตที่ 4 ซึ่งเกมในวันนี้ครับสาวไทยของเราอย่างพรพรรณเนี่ยแน่นอนว่าออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับ เล่นร่วมกับคาวนี่ชาวานอาเบอร์ครอมบีคาสบาวฟอเตอร์นาตาลี และก็ซิดโนราซึ่งเกมวันนี้เนี่ยซิดโนราก็โดดเด่นอาเบอร์ครอมบีก็โดดเด่น และตัวเซตอย่างพรพรรณก็โดดเด่น โดยก็สู้กับตัวเซตอันดับ 1 อย่างฮิลลี่ซิดนีย์ได้แบบลงตัวเลยครับ สุดท้ายเอาชนะได้สำเร็จ ซึ่งสรุปสถิติรวมทั้งหมดของเกมครับ ปรากฏว่าพรพรรณเองก็มีการแอสซิสที่โหดมากๆ โดยแอสซิสไปทั้งหมด 47 ครั้งกับ 8 ขุดบอล และก็มีจังหวะเสิร์ฟเนี่ย 14 ครั้ง ผิดพลาดไปแค่ 1 ครั้ง ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่แอสซิสได้เยอะมากๆเกือบ 50 ครั้งเลยทีเดียว ส่วนผู้เล่นคนอื่นที่ทำแต้มนะครับ ก็มีคานี่ชาวานที่ทำไป 12 คะแนน ยังรวมไปถึงอาเบอร์ครอมบีที่ทำไปถึง 18 คะแนน เปอร์เซ็นต์การโจมตีก็ถือว่าไม่น้อยสำหรับออร์แลนโดนะครับ มี 30% up อย่างอาเบอร์ครอมบีเนี่ย 35% ครับคานี่ชาวาน 34% และก็ยังมีคาสบาวเกมนี้ทำไป 12 คะแนนนะครับ มีเปอร์เซ็นต์การโจมตี 39% ยังรวมไปถึงฟอร์เตอร์นาตาลีครับตำแหน่ง middle block เหมือนกันก็ทำไป 10 คะแนน และก็มีเปอร์เซ็นต์การโจมตี 38%ซึ่งก็ยังมีชาร์ปมาเตอร์เมลานี่ครับที่พอลงมาแล้วสามารถทำแต้มได้จากการโจมตีจากการบล็อก เพราะว่ารูปร่างเนี่ยสูง ยังรวมไปถึงอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาตั้งแต่เซตแรก และก็ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง นั่นก็คือซิดโนราครับที่เกมนี้เป็น top score ของทีมทำไปทั้งหมด 19 คะแนนครับกับเปอร์เซ็นต์การโจมตี 39 ครั้ง และยังมีการรับบอลแรก 36 ครั้งมากที่สุดในทีมอีกต่างหาก เปอร์เซ็นต์การรับบอลแรกเนี่ยน่าสนใจครับที่รับไปมีความผิดพลาดเพียงแค่ 1 ครั้ง โดยแต้มรวมทั้งหมดของออร์แลนโดที่ทำได้ในเกมนี้ครับก็ทำไปทั้งหมด 77 คะแนน ส่วนการแอสซิสต์ที่ทำได้เนี่ยแอสซิสต์ไปทั้งหมด 60 ครั้ง พรพรรณคนเดียวเนี่ยก็ปาเข้าไป 80% 90% แล้ว ส่วนฝั่งคู่แข่งครับเรามาดูตำแหน่งตัวเซตกันหน่อยครับฮิลลี่ซิดนีย์ตัวเซตอันดับ 1 ในลีกอเมริกาอย่าง PVF พรพรรณเนี่ยอันดับ 2 ซึ่งฮิลลี่ซิดนีย์เองครับเกมวันนี้เนี่ยแอสซิสต์ไปทั้งหมด 51 ครั้งกับ 11 การขุดบอลและก็ทำได้ 3 คะแนน และก็ทำได้ 4 คะแนน โดย 4 คะแนนนี้มีแต้มจากการบล็อกถึง 3 คะแนนด้วยกัน เรียกว่าเป็นตัวเต็งจริงๆนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือแทบจะไม่โดนเปลี่ยนเลยได้ลงเล่นครบตลอดทั้งเกม โดยรูปเกมในนัดนี้นะครับต้องบอกว่าพรพรรณเองก็ไม่ได้วิ่งขุดบอลอะไรมากมาย แต่ว่าส่วนใหญ่บอลแรกของออร์แลนโดนั้นจะค่อนข้างรับดีนะครับยืนอยู่ตำแหน่งของตัวเองแล้วก็เซตจ่ายบอลซ้ายขวาให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยแค่นี้ก็หลอกบล็อกได้แล้วสำหรับพรพรรณโดยเฉพาะในเซตแรกนะครับเซตแรกเนี่ย Orlando Valkyries ถึงแม้ว่าจะพลาดท่าไปแพ้อินดี้อีกไนท์ก่อน แต่ว่ารูปแบบการเล่นและก็ฟอร์มของพรพรรณนั้นน่าสนใจเลยครับเพราะการแอสซิสต์ไปทั้งหมดกับเซตเดียวนะ 12 ครั้งกับ 2 ขุดบอล ส่วนฝั่งของฮิลลี่ซิดนีย์นะครับที่เป็นมือเซตอันดับ 1 ของอเมริกาในลีกตอนนี้ ในเซตที่ 1 นั้นแอสซิสต์ไปทั้งหมด 16 ครั้งกับ 2 ขุดบอล ซึ่งฮิลลี่ซิดนีย์นั้นแทบไม่โดนเปลี่ยนเลยตลอดทั้งการแข่งขัน แต่ว่าพรพรรณเองก็ยังมีเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตัวเซตสำรองอย่างชาร์ปมาเตอร์เมลานี่ลงมาแทนบ้าง ซึ่งก็จะเปลี่ยนแทบจะทุกเซตเลยตั้งแต่เซตที่ 1 เซตที่ 2 เซตที่ 3 แล้วก็เซตที่ 4 ส่วนใหญ่การเปลี่ยนตัวจะเปลี่ยนเฉพาะในช่วงท้ายของเกมนะครับเพราะว่าชาร์ปมาเตอร์เมลานี่เนี่ยอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่น้องจะมาร่วมทีมเลยก็คือตัวใหญ่ตัวสูงนะครับขึ้นบล็อกหน้าเน็ตได้ อันนี้แหละเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้โค้ชเอมมี่เองก็ต้องส่งเมลานี่ลงมาในช่วงท้ายเกมนะครับอาจจะเป็นการพลิกสถานการณ์ของทีมได้จากการบล็อกหน้าเน็ตแบบนี้ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับที่แพ้ไปก่อนในเซตแรก 22-25 นะครับแต่ว่าการเล่นนอกบ้านแล้วเล่นได้ขนาดนี้ต้องชื่นชมออร์แลนโดนะพอแพ้ในเซตแรกปั๊บโค้ชเอมมี่แก้เกมทันทีนะครับส่วนเซตที่ 2 เองออร์แลนโด Valkyries ไม่รู้ว่ามีแรงฮึดมาจากไหนครับทำแต้มทิ้งห่างเจ้าบ้าน 4-5 คะแนนนะครับก็ชนะไปในเซตที่ 2 25-16 คะแนน อันนี้เนี่ยน่าทึ่งมากนะครับไม่รู้ว่าไปกินอะไรมาสำหรับออร์แลนโดนะพอเซตที่ 2 เหมือนมีการเปลี่ยนแท็กติก แล้วก็ใช้พรพรรณเนี่ยเซตกระจายบอลเซตแจกแจงมากยิ่งขึ้น ซึ่งเซตนี้นะครับการแอสซิสต์ของพรพรรณไม่ได้เยอะเลยนะครับแอสซิสต์ไปทั้งหมด 8 ครั้ง แต่ว่ามีการขุดบอลมากกว่าเซตที่1เนี่ยขุดบอลไปทั้งหมด 3 ครั้ง ซึ่งรวมทั้งหมดของการแอสซิสต์กับทีมออร์แลนโดในเซตที่2นะครับน้อยกว่าพรพรรณแอสซิสต์คนเดียวในเซตแรกด้วยซ้ำนะเซตแรกเนี่ยแอสซิสต์คนเดียว 12 ครั้ง แต่ว่าเซตที่2แอสซิสต์รวมทั้งหมดประจำทีม 12 ครั้งเหมือนกัน นี่แหละครับคือความแตกต่างส่วนฝั่งของ Indy Ignite ตัวแอสซิสต์หลักของเขาอย่างฮินนี่ซิดนีย์ในเซตที่ 2 นั้นก็แอสซิสต์ไปเพียงแค่ 7 ครั้ง และก็มีการขุดบอล 5 ครั้ง นั่นก็หมายความว่าในเซตนี้ออร์แลนโดนั้นมีเกมรุกที่เฉียบขาดนะครับผู้เล่นแต่ละคนก็ทำแต้มได้ โดยเฉพาะซิดโนราที่ดูเหมือนจะมีความโดดเด่นขึ้นมา หลังจากที่มีโอกาสลงสนามและเมื่อชนะในเซตที่ 2 ครับ กลายเป็นว่าโมเมนตัมมันมาเข้าทางออร์แลนโดเกือบทั้งหมดเลย เพราะว่าในเซตที่ 3 นั้นอินดี้อิกไนท์เขามาดีมากนะครับ แล้วก็ทำแต้มทิ้งห่างทำแต้มนำอยู่ 1 คะแนน 2 คะแนนมาโดยตลอด แต่ว่าสุดท้ายมาพลาดในช่วงท้ายเกมนะครับ กลายเป็น Orlando Valkyries ที่มาพลิกแซงในช่วงท้ายจริงๆนะครับ ก็คือแต้มเดียวประมาณแต้ม 24 ที่ออร์แลนโดมาพลิกแซงได้ แล้วกลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยเอาชนะไป 26-24 คะแนนนะครับ ตอนนั้นก็เหวอกันทั้งทีมนะเรียกว่าการเสิร์ฟแต่ละทีมมีเสียงโหมีแรงกดดันมาตลอดทั้งเกม ต้องนิ่งจริงๆนะครับ และก็เซตนี้พรพรรณเกิดปราชญ์ของเราครับแอสซิสต์ไปทั้งหมด 11 แอสซิสต์กับการขุดบอล 1 ครั้ง รวมไปถึงการเสิร์ฟเนี่ยที่เสิร์ฟไปทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ แล้วก็มีความผิดพลาดเพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้น ส่วนตัวเซตอันดับ 1 ของอเมริกาอย่างฮิลลี่ซิดนีย์ครับ เกมนี้ก็แอสซิสต์ไปทั้งหมด 13 ครั้ง และก็ทำแต้มจากการบล็อก 2 คะแนน แต่ด้วยความเฉียบคมด้วยความเด็ดขาดของตัวรุกออร์แลนโดในเกมนี้ทั้งอเบอร์ครอมบีและก็ซิดโนราทำให้แต้มเนี่ยเอาชนะไปได้แบบหืดขึ้นคอกับเซตที่ 3 โดยหนึ่งในผู้เล่นที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ก็เป็นพรพรรณเกิดปราชญ์นี่แหละครับ ที่กดเต็มหลอดนะ หลายจังหวะเนี่ยพรพรรณก็จ่ายให้เพื่อนร่วมทีมได้ดี โดยเฉพาะซิดโนราเนี่ยมันเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นคู่หูคนใหม่ครับ เพราะว่าซิดโนราวันนี้รับลูกเซตและก็ตบได้อย่างลงตัวนะครับ มีความเด็ดขาด มีความหนักความแรงทำให้การเซตของพรพรรณเองก็มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเมื่อเกมรุกนั้นทำได้ เรียกว่าฝรั่งถึงขั้นออกมาตะลึงครับเซตบล็อกไปแต่ละทีเนี่ยหงายท้องหงายไส้ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งเซตการงอตัวเซตเนี่ยพรพรรณมาได้หมด แต่สิ่งที่เห็นก็คือเหมือนมีความล้าอยู่ในตัวนะ หน้าตาก็ยังไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ แต่ว่าก็เล่นได้นะครับ เล่นได้ดีเลย และการที่มีตัวเซตสำรองเนี่ยผมว่ามันเข้าทางพรพรรณมากๆนะครับ มันต้องใช้ร่างกายเยอะขนาดนั้น เพราะว่าอย่างที่เห็นแมตช์ก่อนหน้านี้หรือว่าหลายๆแมตช์เนี่ยพรพรรณจะวิ่งขุดบอลเยอะมากนะครับ วิ่งขุดบอลมากกว่าลิโบโร ซึ่งพอได้พักในช่วงท้ายเซตเนี่ยมันทำให้ช่วงต้นเซตพรพรรณกลับมา fresh อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เค้นศักยภาพของตัวเองมาได้แบบเต็ม 100% จนสุดท้ายเนี่ยเซตที่ 3 ก็เบียดชนะไปในที่สุดนะครับจนต้องมาเล่นกันต่อในเซตที่ 4 เซตตัดสินครับถ้าเกิดออร์แลนโดชนะได้อินดี้ก็จะร่วงอันถ้าเกิดออร์แลนโดชนะได้เนี่ยอินดี้อิกไนท์ก็จะจบทันทีนะครับแฟนๆที่มาเชียร์เนี่ยก็น่าเศร้าไปตามๆกันครับเซตที่ 4 นี้ต้องยอมรับเลยว่าอินดี้อิกไนท์รูปเกมยังเหมือนเดิมนะครับพวกเขายังขึ้นนำในช่วงต้นเซตโมเมนตัมดีกว่าความฟิตดีกว่าความมั่นใจดีกว่าแต่สุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าออร์แลนโดแก้เกมดีหรือว่าอินดี้อิกไนท์นั้นไม่รู้ว่าออร์แลนโดแก้เกมดีหรือว่าอินดี้อิกไนท์นั้นเขาแผ่วครับเพราะผมเห็นหลายช็อตเลยนะที่ในช่วงต้นเซตอินดี้อิกไนท์เขาตีหนักตีคมตีเด็ดขาดแต่ว่าพอถึงช่วงกลางเซตไปจนถึงช่วงท้ายเซตเนี่ยกลายเป็นออร์แลนโดจับบล็อกได้ defense บอลขึ้นมาได้แล้วก็ตีคืนลงได้ซึ่งในเซตที่ 4 นี้ครับพรพรรณเกิดปราชญ์ของเราเองก็ assist ไปทั้งหมด 16 ครั้งกับ 2 ขุดบอลแล้วก็ชนะทางฝั่งของฮินดี้ซิดนีย์นะครับที่ assist ไปทั้งหมด 15 ครั้งกับ 4 ขุดบอลส่งผลให้ออร์แลนโดเอาชนะไปได้สำเร็จ 28-26 คะแนนและก็มีแต้มเดียวกันค่อนข้างที่จะยืดเยื้อเพราะว่าหลายช็อตเนี่ยความเด็ดขาดหรือว่าความเหนียวการ defense เนี่ยไม่ต่างกันมากนะครับออร์แลนโดตีไปแคทบาวตีไปเนี่ยอินดี้อิกไนท์ก็ defense ขึ้นมาหรือว่าฝั่งของอินดี้อิกไนท์ตีมาก็เป็นออร์แลนโดที่ defense ขึ้นมาได้นะครับเซตนี้ถ้าเกิดยืดเยื้อไปอีกนะเพราะว่าออร์แลนโดมีแผ่วเพราะว่าพรพรรณเองก็เริ่มวิ่งขุดบอลเริ่มวิ่งไล่ตามบอลแล้วนะครับแรงอาจจะตกได้แต่สุดท้ายเนี่ยยังดีที่สามารถเอาชนะได้ในเกมนี้และการที่พรพรรณ assist ไป 47 ครั้งครับก็ทำให้จำนวนการ assist เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับกลายเป็นว่า assist กับลีกอเมริกาไปแล้ว 974 ครั้งส่วนฮิลลี่ซิดนีย์จากอินดี้อีกไนนั้นก็ assist ไป 1,180 assist ถือว่าเยอะมากๆเหมือนกันพรพรรณก็ยังจำอยู่พรพรรณก็ยังยึดอันดับ 2 อย่างเหนียวแน่นหรือพรพรรณก็ยังยึดอันดับ 2 อย่างเหนียวแน่นแบบที่ว่าไม่มีใครตามทันส่วนอันดับในตารางออร์แลนโดก็อยู่อันดับที่ 3 ของตารางและเกมต่อไปนั้นจะเป็นบิ๊กแมตช์อีก 1 เกมนะครับเป็นศึกดาร์บี้ของไทยอย่าง Columbus Fury ต้องเจอกับ Orlando Valkyries แต่ว่าเกมนี้จะเปลี่ยนมาเล่นในบ้านของออร์แลนโดบ้างจะแข่งขันในวันที่ 27 เมษายนนี้ครับยังไงแฟนๆก็รอชมรอติดตามกันและหากชอบคลิปแบบนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย